สวัสดีครับท่านผู้ชมประจำช่วงเย็นๆค่ำๆนะครับของวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นะครับ ก็เรายังคงเกาะติดกับสถานการณ์ของพายุฝนฟ้าคะนองหรือพายุฤดูร้อนนั่นเองนะครับเพราะว่าในช่วงนี้สภาพอากาศในบ้านเราก็กำลังจะเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายฤดูกาลนะครับก็ส่งผลทำให้มีพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นหลายพื้นที่ครับซึ่งล่าสุดครับกรมอุตุนิยมวิทยานะครับก็มีประกาศนะครับแจ้งเตือนเป็นฉบับที่สองแล้วนะครับก็คาดการณ์ว่ามีผลกระทบในช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับซึ่งรายละเอียดที่แอดมินอ่านดูคร่าวๆแล้วนะครับก็คล้ายคลึงกันกับฉบับที่หนึ่งนะครับ จากข้อมูลล่าสุดนะครับจากการอัปเดตของกรมอุตุก็คาดการณ์ว่านะครับ อากาศจะยังคงมีการแปรปรวนนะครับช่วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้นะครับคาดการณ์ถึง หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเพราะว่าเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายฤดูกาลนะครับลมนะครับเริ่มเปลี่ยนทิศนะครับในช่วงเช้ามีอากาศเย็นกลางวันมีอากาศร้อนบางวันมีฝนตกฟ้าคะนองฟ้าร้องฟ้าผ่านะครับโดยเฉพาะไฮไลท์นะครับต้องจับตาเป็นพิเศษก็คือช่วง ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้นะครับใช่ครับเน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้นะครับจะมีความแปรปรวนที่ค่อนข้างสูงกันเลยทีเดียวนะครับยังคงต้องติดตามประกาศแจ้งเตือนนะครับจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดนะครับเฝ้าระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนองบริเวณทางประเทศไทยตอนบนนะครับภาคเหนืออีสานภาคกลางนะครับกทมปริมณฑล และทางภาคตะวันออกนะครับส่วนทางภาคใต้ต้องเฝ้าระวังปริมาณของฝนตกหนักคลื่นลมมีกำลังค่อนข้างแรงนะครับเนื่องจากเป็นช่วงอาดังกล่าวเนี่ยจะมีทั้งมวลอากาศเย็นนะครับที่แผ่ลงมาปกคลุมไทยตอนบนของบ้านเรานะครับแล้วก็คลื่นกระแสของลมฝ่ายตะวันตกซึ่งเป็นลมระดับบนนะครับก็จะเคลื่อนมาปกคลุมอยู่ทางภาคเหนือกับอีสานทางตอนบนในช่วงปลายเดือนนะครับอุณหภูมิก็จะเริ่มสูงขึ้นนะครับซึ่งก็ต้องคงต้องติดตามกันต่อไปเพราะว่าข้อมูลนี้ก็อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายฤดูนะครับสภาพอากาศจะเปลี่ยนกลับไปกลับมาแล้วก็กระแสของลมจะเริ่มมีการแปรปรวนนั่นเองนะครับ จากนั้นถ้าเรามาดูในส่วนจากภาพแบบจำลองของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ นะครับของกรมอุตุเนี่ยก็คาดการณ์ว่าในวันนี้ยังคงมีการกระจายตัวของฝนอยู่ทางภาคเหนือนะครับภาคกลางอีสานค่อนข้างน้อยนะครับทางภาคตะวันออกแล้วก็ทางภาคใต้ตลอดช่วงนะครับทางภาคใต้นะครับก็ยังคงเน้นปริมาณของฝนทางอ่าวไทยภาคใต้แล้วก็ทะเลอันดามันเนื่องจากว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือยังคงพัดปกคลุมด้วยกำลังอ่อนถึงปานกลางนะครับ และกลุ่มฝนนะครับตามเฉดสีนะครับก็หมายความว่าเฉดสีฟ้าเป็นปริมาณของฝนเล็กน้อยนะครับเขียวเหลืองหมายถึงฝนตกปานกลางนั่นเองนะครับในส่วนของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ซึ่งเป็นวันพรุ่งนี้ครับวันศุกร์นะครับ ปริมาณของฝนหรือว่าความชื้นจะปกคลุมทั้งอ่าวไทยภาคใต้แล้วก็ทะเลอันดามันเพิ่มขึ้นนะครับส่วนทางประเทศไทยตอนบนนะครับก็ยังคงเป็นฟ้าครึ้มๆส่วนใหญ่อีสานยังคงมีฝนค่อนข้างน้อยนะครับแต่ก็ยังคงเน้นอยู่ทางตอนล่างด้านตะวันตกนะครับที่ติดกับทางภาคตะวันออกได้นะครับอย่างเช่นทางโคราชหรือทางจังหวัดบุรีรัมย์ในบางพื้นที่นะครับจากนั้นพอเราเคลื่อนไปดูต่อในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง นะครับความเข้มข้นของมวลความชื้นที่หลั่งไหลมากับมรสุมจากทางตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็มีกำลังแรงขึ้นนะครับส่งผลทำให้เริ่มมีฝนตกหนักเกิดขึ้นทางอ่าวไทยภาคใต้แล้วก็ทางทะเลอันดามันนะครับประกอบกับบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางนะครับโดยเฉพาะภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกนะครับก็เริ่มมีกระแสของลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับเหนี่ยวนำความชื้นเข้ามาปกคลุมอยู่ในพื้นที่บริเวณดังกล่าวนะครับก็ส่งผลทำให้จะเริ่มมีฝนปล่อยๆเนี่ยเริ่มเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ทางภาคเหนือเริ่มมีฟ้าครึ้มแล้วก็เริ่มมีการกระจายตัวของฝนที่ดีขึ้นนะครับทางภาคใต้เริ่มมีฝนตกหนักนะครับจากนั้นพอไปดูต่อในช่วงวันที่ ยี่สิบสามเป็นไงครับ เฉดสีส้มถึงแดงหมายถึงว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมากนะครับก็จะเริ่มเข้าก่อนนะครับก็คือทางอ่าวไทยเนี่ยนะครับทางอ่าวไทยไม่ว่าจะเป็นอ่าวไทยตอนบนหรือตอนล่างก็จะมีฝนตกหนักนะครับแล้วก็จะเน้นทางภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็เป็นไงครับนะครับตีเส้นเป็นกรอบสี่เหลี่ยมเลยนะครับนี่คือพื้นที่ที่เน้นนะครับเป็นพื้นที่แถวบริเวณตั้งแต่ ทางอ่าจังหวัด ประจวบคีรีขันธ์นะครับชุมพรระนองพังงาภูเก็ตสุราษฎร์ธานีนะครับแถวทางกระบี่นครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็แถวทางจังหวัดตรังพัทลุงสตูลนะครับรวมถึงทางสงขลาด้วยนั่นเองนะครับ จากนั้นพอเราเคลื่อนไปดูต่อในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับกระแสของลมนะครับก็ดูเหมือนว่าจะเริ่มเฉียงเป็นลมใต้มากขึ้นนะครับที่เหนี่ยวนำความชื้นเข้ามาปกคลุมทางอีสานนะครับก็ลักษณะจากปัจจัยนี้นะครับก็จะส่งผลทำให้อีสานจะมีฝนเพิ่มนะครับแล้วก็อาจจะมีการกระจายตัวไปได้ถึงทางครึ่งซีกของทางด้านตะวันตกของทางภาคอีสานนะครับเนี่ยนะครับเพราะว่าเฉดสีเริ่มให้นะครับแถวทางจังหวัดเลยนะครับหนองคายทางอุดรธานีนะครับหนองบัวลำพูขอนแก่นชัยภูมิมหาสารคามนครราชสีมาแล้วก็บุรีรัมย์นะครับก็อาจจะมีฝนเล็กน้อยถึงฝนปานกลางส่วนทางครึ่งซีกของทางด้านตะวันออกของอีสานนะครับอย่างเช่นบึงกาฬนะครับทางสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดยโสธรมุกดาหารนะครับอำนาจเจริญนะครับหรือว่าทาง ศรีสะเกษอุบลราชธานีก็อาจจะเป็นฟ้าครึ้มแล้วก็มีฝนเล็กน้อยนะครับทางภาคเหนือนะครับก็ให้ระวังฝนเล็กน้อยถึงฝนปานกลางและเสี่ยงลูกเห็บตกเกิดขึ้นในบางแห่งนะครับทางภาคกลางนะครับทางภาคกลางก็จะเน้นแถวทางช่วงสมุทรสาครสมุทรสงครามหรือทางนครปฐมทางราชบุรีนะครับ ก็คือจะมากับกระแสของลมใต้นะครับความชื้นทางภาคตะวันออกก็เน้นตามแนวชายฝั่งทะเลนะครับแถวทางอ่าวไทย ภาคใต้เป็นเน้นทางภาคใต้ฝั่งอ่าตะวันออกนะครับทางฝั่งตะวันตกก็จะน้อยกว่าทางฝั่งตะวันออกนะครับจากนั้นพอเราเคลื่อนไปดูต่อในช่วงของวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับเห็นไหมครับ จากคลื่นกระแสของลมฝ่ายตะวันตกเห็นไหมครับเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นไงครับขีดเส้นสี่เหลี่ยมนี่คือพื้นที่ที่เน้นนะครับกรมอุตุนิยมวิทยาเน้นนะครับพื้นที่ทางประเทศไทยตอนบนนะครับแล้วก็ทางประเทศไทยตอนล่างนะครับทางประเทศไทยตอนบนนะครับพื้นที่ที่เน้นก็คือทางภาคเหนือครับได้แก่แถวทางแม่ฮ่องสอนทางเชียงใหม่เชียงรายพะเยาลำพูนลำปางนะครับทางจังหวัดน่านแพร่จังหวัดตากสุโขทัยอุตรดิตถ์พิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรและทางเพชรบูรณ์นะครับส่วนทางอีสานก็จะเน้นอีสานทางตอนบนจังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรนะครับแถวทางขอนแก่นทางตอนบนชัยภูมิทางตอนบนนะครับทางหนองคายบึงกาฬสกลนครแล้วก็ทางนครพนมนะครับสำหรับทางประเทศไทยตอนล่างนะครับก็คือทางภาคใต้นั่นเองนะครับตั้งแต่ทางชุมพรระนองนะครับทางสุราษฎร์ธานีกระบี่นครศรีธรรมราชจังหวัดตรังนะครับพัทลุงแล้วก็สงขลาสตูลนะครับนี่คือพื้นที่ที่เน้นนะครับยังคงต้องเฝ้าติดตามกันต่อเนื่องนะครับจากนั้นเรามาดูคาดการณ์สภาพอากาศในแต่ละภาคนะครับตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาวันนี้ถึง สิบแปดนาฬิกาของวันพรุ่งนี้นะครับทางภาคเหนือนะครับก็จะเน้นฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่นะครับส่วนมากจังหวัดน่านลำพูนแถวทางสุโขทัยกำแพงเพชรจังหวัดตากพิษณุโลกและทางจังหวัดเพชรบูรณ์ครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่นะครับมีอากาศเย็นช่วงเช้าเน้นจังหวัดเลยหนองบัวลำพูชัยภูมิและนครราชสีมาครับภาคกลางนะครับมีอากาศร้อนกลางวันแล้วก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่เน้นกาญจนบุรีทางราชบุรีสมุทรสงครามและสมุทรสาครทางภาคตะวันออกครับมีอากาศร้อนกลางวันนะครับส่วนมากก็จะเป็นทางตอนบนนะครับฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบนะครับเน้นนครนายกปราจีนบุรีชลบุรีระยองจันทบุรีและบริเวณจังหวัดตราดนะครับภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่นะครับเน้นเพชรบุรีประจวบนะครับทางชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงและจังหวัดสงขลา ทางภาคใต้ด้านตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบนะครับเน้นจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่และจังหวัดตรังกรุงเทพและปริมณฑลมีอากาศร้อนตอนกลางวันครับฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่จากนั้นเรามาตรวจเช็คดูฝนกันนะครับว่าวันนี้ตกที่ไหนกันบ้างนะครับตามเรดาร์สภาพอากาศนะครับแบบจำลองระยะกลางของยุโรปนะครับทางภาคเหนือนะครับก็เริ่มมีการกระจายตัวของฝนเกิดขึ้นแล้วนะครับวันนี้นะครับแถวทางจังหวัดพะเยาแถวปัวแถวเทศบาลเมืองน่านนะครับแถวงาวสองนะครับแถวบ้านโอ้ยจังหวัดแพร่นะครับทางอ่าลำพูนลำปางนะครับแถวทาง บริเวณวังยาวนะครับวังชิ้นแล้วก็ทางล้อมแรดนะครับสวนป่าศรีสัชนาลัยนะครับทุ่งเสลี่ยมสามเงานะครับแล้วก็ก็บริเวณจังหวัดตากนะครับเจดีโคนะครับนาโบดนะครับแล้วก็พบพระนะครับก็เริ่มมีฝนตกกระจายตัว ทางอุ้มผางแล้วก็คลองลานนะครับแล้วก็อาจจะมีฟ้าครึ้มๆเกิดขึ้นแถวทางสวรรคโลกศรีสำโรงสุโขทัยนะครับทางเด่นชัยจังหวัดแพร่นะครับก็มีฝนตกหนักเกิดขึ้นนะครับในช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับจากนั้นเรามาดูในส่วนของทางภาคตะวันออกกันบ้างนะครับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็เริ่มมีการกระจายตัวของกลุ่มฝนนะครับบ่งบอกว่ามีเมฆเพิ่มขึ้นแล้วนะครับทางอีสานบนด้วยนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็ยังคงเน้นปริมาณของฝนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางด้านตะวันตกก็คือแถวทางภูเรือนะครับทางจังหวัดเลยนะครับแล้วก็แถวทางบริเวณอาลมสักเพชรบูรณ์นะครับของทางภาคเหนือนะครับที่ติดกับทางด้านตะวันตกของทางภาคอีสานก็เริ่มมีนะครับฟ้าครึ้มๆทางขอนแก่นกาฬสินธุ์นะครับเป็นปริมาณของฝนปล่อยๆเล็กน้อยนะครับแล้วก็ทางชัยภูมิในบางพื้นที่นะครับบำเหน็จนรงค์นะครับแล้วก็วันนี้นะครับทางโคราชยังไม่ค่อยมีนะครับโคราชไม่ค่อยมีแล้วก็บุรีรัมย์ก็ยังถือว่าน้อยนะครับแถวทางคูเมืองบ้านกวดนะครับพระพชัยกระสังนะครับแล้วก็ในตัวอำเภอนะครับอ่าอำเภอเมืองนะครับของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับทางอ่าสุรินทร์ศรีสะเกษนะครับก็ถือว่าเป็นฟ้าครึ้มๆส่วนใหญ่นะครับวันนี้แทบจะไม่เห็นกลุ่มฝนนะครับในส่วนของทางภาคกลางวันนี้ภาคกลางนะครับเมฆเป็นส่วนใหญ่นะครับฝนก็ถือว่าน้อยแทบไม่ค่อยมีนะครับมาดูในส่วนของทางภาคตะวันออกนะครับก็มีฝนตกเล็กน้อยถึงฝนตกหนักปานกลางนะครับแต่เป็นช่วงเวลาแป๊บเดียวนะครับแถวทางปราจีนบุรีนะครับแล้วก็แถวทางหนองไห้นะครับคลองตะเกานะครับ แล้วก็แถวบริเวณทางพัทยาศรีราชาแหลมฉบังสัตหีบนะครับจังหวัดจันทบุรีขลุงนะครับแล้วก็แถวทางคลองตะเกานะครับก็มีฝนเกิดขึ้นนะครับส่วนใหญ่เป็นฟ้าครึ้มนะครับส่วนใหญ่วันนี้กลุ่มฝนมากับมรสุมจากทางตะวันออกเฉียงเหนือนะครับกลุ่มฝนเคลื่อนตัวมาจากทางนี้นะครับทางภาคใต้วันนี้นะครับมีฝนเข้าเกิดขึ้นต่อเนื่องตลอดช่วงเลยนะครับการกระจายตัวของฝนค่อนข้างดีนะครับและให้ระวังตั้งแต่ช่วง ยี่สิบ สามถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้นะครับเพราะว่าจะมีปริมาณของฝนเพิ่มนะครับรายละเอียดก็ตามที่เราได้แจ้งเตือนแล้วก็อัปเดตกันไปเมื่อก่อนหน้านี้นะครับสำหรับกลุ่มฝนในวันนี้ทางภาคใต้ครับทางบางสะพานน้อยนะครับก็มีกลุ่มฝนทับสแกนะครับทางประจวบชุมพรนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอามาตลอดทั้งวันนะครับเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดนะครับสำหรับสภาพอากาศทางภาคใต้แล้วก็ฟ้าครึ้มตลอดทั้งวันนะครับในหยานท่าชนะนะครับทางกุระบุรีตะกัวป่านะครับกระปงแถวทางพังงานะครับแล้วก็แถวทางภูเก็ตนะครับทางสุราษฎร์ธานีนะครับสิชนนาสารพระแสงชว่างนะครับเขาพนมนะครับแถวทางทุ่งสงบ้านกองนครศรีธรรมราชชะอวดนะครับทางทุ่งยางงามนะครับสีเกาแล้วก็แถวทางจังหวัดตรังย่านตาขาวอ่า พัทลุงนะครับละโนดแล้วก็พังเผาควนเนียงนะครับแถวทางหาดใหญ่สงขลานะครับของแงะควนโดนจังหวัดสตูลนะครับอ่านาทวีจะนะนะครับสะบ้าย้อยแถวทางยะลานะครับแล้วก็ปันนังสตานราธิวาสโลทูนะครับทางภาคใต้ตอนล่างเช่นเดียวกันนะครับก็คือทางภาคใต้มีฝนเกิดขึ้นตตลอดช่วงเลยครับก็คือตั้งแต่แถวทางประจวบเนี่ยลงมาถึงทางภาคใต้ตอนล่างเลยนะครับแล้วก็กลุ่มฝนส่วนใหญ่เนี่ยมาจากทางฝั่งอ่าวไทยนะครับโดยเฉพาะทางอ่าวไทยช่วงตอนบนถึงตอนกลางเนี่ยก็มีฝนตกหนักเกิดขึ้นหลายพื้นที่เลยนะครับก็คลื่นลมมีกำลังค่อนข้างแรงนะครับพี่น้องชาวเรือชาวประมงก็ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับเอาละครับหากว่าใครที่ฟังคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วกดเลือกทั้งหมดนะครับแอดมินจะกลับมาอัปเดตให้ใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ